ถามว่าการเอาง่ายๆลองดูทิศทางเนาะ สมมุติว่าถ้าเราจะเอาขึ้นหรือเราจะลงดี ถ้าลงเราต้องลงถึง 2.0 ถ้าขึ้นอยู่เท่าไหร่ครับ
3.65
3.6 อ่ะ 3.65 สมมตินะอ่ะขึ้นหรือลงดี ควรจะขึ้นเดลต้าที่น้อยกว่าใช่ไหม เดลต้าที่มันน้อยกว่าเนี่ยเราควรจะขึ้นด้านนี้ ดังนั้นมันคือเราต้องชาร์จขึ้น ชาร์จขึ้นก่อนใช่ไหมครับ พอชาร์จขึ้นเนี่ย สมมุติว่าเราชาร์จขึ้นเนี่ยมันเหมือนตัวนี้อ่ะ เราชาร์จขึ้นตัวเนี้ย3.65 อันนี้แสดงว่าเราเห็น gap ตัวนี้ใช่ไหม ถ้าดูตัวกราฟเนี่ยเราเห็น gap นะ อันนี้ก็คือเขาปล่อยให้ชาร์จเต็มแล้วเขาหยุด หยุดชาร์จเหมือนเซลล์ก็เมื่อกี้พอชาร์จเต็มแล้วมันก็จะหยุดนะ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเป็น floating voltage ลงมาที่ตรงนี้ จุดเนี้ยคือ floating นะครับ ชาร์จเต็มในนี้แล้วนะครับ สมมติว่าชาร์จเต็มในตรงนี้ 3.65 แล้วรอ floating ลงมา สมมุติว่าสักครึ่งชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ทดสอบคงไม่มีนะ ทดสอบมันก็ต้องทำไปเลยไม่งั้นช้ามากนะครับ ตัวนี้พอตัวนี้พักไว้แล้วนะครับ จนมาถึง floating voltage เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวผมขยายรูปนี้ให้เนาะ สมมติว่าเราชาร์จมาเต็มนะครับ เราก็รอ floating voltage คือเซลล์มันจะเข้าสู่ค่าคงที่นะครับโวลต์ค่าหนึ่งนะครับ ตัวนี้พอเราเห็นเอ๊ะเข้าค่าคงที่แล้ว เราสามารถกำหนดจากจุดเนี้ยแล้ว discharge ต่อลงมาได้นะครับ
แต่เวลาในช่วงนี้มัน
ใช่ คือถ้าโดยความเป็นจริงเนี่ย เราต้องดูลักษณะการตกของกราฟมานะครับ ว่าให้ว่ามันคงที่ที่ตรงไหนนะครับ floating ตรงไหน เพราะว่ามัน floating มันจะตกลงมาใกล้ๆตรงนี้แหละ 3.3 3.2 นี่แหละนะครับตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยลงมานะครับ เพราะว่าอย่างพวกผมอะทำงานวิจัยเนี่ย มันยิ่งกว่านานกว่า floating voltage เพราะเราต้องรออุณหภูมิของเซลล์เย็นลงมาด้วยเท่ากับ room temp แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปยาก เพราะว่าแบตเตอรี่มันก็มีฉนวนเนาะใช่ไหมครับ เซลล์มีฉนวน กว่าจะให้ temp ข้างนอกเท่ากับ temp ข้างในเนี่ยยากมากนะครับ ดังนั้นทางไฟฟ้าเขาก็ดูนะการตกตรงเนี้ย แล้วก็มาอยู่ที่ตรงเนี้ยครับ ว่าตกลงมาเท่าไหร่แล้วก็ถือว่าเป็น
floating คงที่หรือยัง
Floating คงที่แล้วยังแล้วเราก็ดึง
ว่าคงที่แล้วเราก็เริ่ม discharge ได้เลย
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องการหา cap มันใช่ไหมครับ Cap นะครับ ประมาณหา cap มัน
ความต่าง
ใช่